สวัสดีค่ะ ชื่อเอเชีย นาย Purinat Butprom ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ด อายุ สิบเจ็ด ปี ขณะนี้กำลังดำรงตำแหน่งประธานสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนเทิงวิทยาคม อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายค่ะ ที่นี่คือไหนคะเนี่ย นี่เราเยอะจังค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนั่งนะคะ
อ่ะเชิญนั่งเอ่อยังไม่ให้นั่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีพี่ค่ะ
เออยังไม่ได้ให้พูดค่ะ
ค่ะ หนูชื่อภูริอ้าวโอเคค่ะ
อ๋อเอาพูดได้เลยค่ะ
ค่ะ หนูชื่อ Purinat Butprom ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอเชียนะคะ ก็ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ กำลังอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ดค่ะ ขณะนี้กำลังดำรงตำแหน่งประธานสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า โรงเรียนเทิงวิทยาคม อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายค่ะ
อ่าอืม แล้วเหตุผลที่อยากเข้าค่ายสร้างครูปีที่สิบแปดคืออะไรเหรอคะ
อ่า ก็หนูรู้สึกว่าหนูค่ะเป็นคนที่ชอบการสื่อสารพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็กล้าที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นของตัวเองอยู่เสมอค่ะ อีกทั้งยังมีความเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียน สิ่งเหล่านี้ทำให้หนูมีความมั่นใจว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นครู หนูจะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นได้อย่างเข้าใจและเข้าถึงง่าย โดยเฉพาะในวิชาคณิตศาสตร์ที่หนูเคยมีประวัติการติวเรื่องตรีโกณมิติให้เพื่อนๆในสายชั้น คือตอนแรกนะคะ หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากค่ะ แต่ก็พอได้ลองอธิบาย ก็ได้ลองสอนด้วย หนูกลับรู้สึกว่าหนูสนุกแล้วก็ภูมิใจมากที่เพื่อนๆเข้าใจแล้วก็บอกกับหนูว่าเรื่องที่หนูสอนคำที่อ่ะขออภัยค่ะ คำอธิบายของหนูอะค่ะมันเข้าใจง่าย แล้วก็ประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้หนูพบว่าการสอนคือสิ่งที่หนูรัก แล้วก็อยากพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ อีกแรงบันดาลใจหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็มาจากครูฝ้ายค่ะ คือเดิมทีอ่ะหนูอะค่ะไม่ใช่ไม่ค่อยชอบวิชาคณิตศาสตร์ เพราะว่ารู้สึกว่ายากแล้วก็ซับซ้อนค่ะ แต่พอได้เรียนกับครูฝ้ายแล้ว หนูได้เห็นถึงความตั้งใจ เอาใจใส่แล้วก็วิธีการสอนเนื้อหายากๆ ให้กลับกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายอ่าด้วยเทคนิคของครูฝ้ายด้วยค่ะ คือไม่ใช่แต่เพียงที่สอนวิชานะคะ แต่ก็ยังทำให้รู้สึกว่าคณิตศาสตร์ของมันนะคะมีเสน่ห์ในตัวของมันเอง แล้วก็ทำให้หนูเปลี่ยนมุมมองต่อวิชานี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ แล้วก็ด้วยทักษะที่หนูมีแรงบันดาลใจ ที่ได้รับจากครูฝ้าย หนูจึงอยากเข้าร่วมค่ายสร้างครู เพราะเชื่อว่านี่แหละค่ะ <laughs> โอกาสของหนูที่จะได้เรียนรู้ทักษะในการสอนเพิ่มเติม ฝึกฝนวิธีการถ่ายทอดความรู้ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการก้าวไปสู่การเป็นครูที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ เหมือนกับที่ครูฝ้ายสร้างให้กับหนูค่ะ
เออแล้วคุณคิดว่ายังไงคะที่ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในห้องเรียน ในยุคปัจจุบันมากขึ้นนะคะเชิญพูดได้เลยค่ะ
อ่า
สำหรับหนูนะคะ เอ ไอ ก็เป็นเหมือนเครื่องมืออย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเวลาจะเข้าใจบทเรียนจริงๆอ่ะหนูว่ามันต้องเกิดจากอ่าเราคิดเองวิเคราะห์เองแล้วก็ลงมือทำด้วยตนเองมากกว่าค่ะถึงจะได้ความรู้ที่มันอยู่กับเราจริงๆแต่หนูก็เห็นด้วยนะคะว่า เอ ไอ มันก็ช่วยได้เยอะค่ะคือบางทีอยากหาข้อมูลเร็วๆหรืออยากได้คำอธิบายที่มันอ่าง่ายขึ้นนะคะมันก็สะดวกมากด้วยแต่หนูก็ไม่อยากที่จะพึ่งพามันมากเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้มันตลอดเวลาสุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้ฝึกคิดเองแล้วก็ไม่ได้ฝึกแก้ปัญหาอ่าหนูขอยกตัวอย่างนะคะอย่างการวิจัยของ เอ็ม ไอ ที Media Lab The Cost of Using แอล แอล เอ็ม เอส ที่ใช้เด็กสองกลุ่มนะคะมาทดลองโดยใช้กลุ่มแรกเออขออภัยค่ะโดยกลุ่มแรกเนี่ยค่ะเขาใช้ เอ ไอ ตลอดหนึ่งเทอมส่วนกลุ่มที่สองไม่ให้ใช้ เอ ไอ เลยค่ะตลอดหนึ่งเทอมแล้วก็นำเด็กทั้งสองกลุ่มนี้มาสแกน อี อี จี ค่ะผลทดสอบสรุปว่าเด็กกลุ่มที่ไม่ใช้ เอ ไอ มีการคิดวิเคราะห์ที่ดีกว่าแล้วก็สร้างสรรค์กว่าเด็กอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ Of course นี่แหละค่ะ เอ ไอ ในโลกปัจจุบันที่มีทั้งผลดีและผลเสียเราควรเลือกที่จะใช้ เอ ไอ เพื่อไม่ให้ทำร้ายตัวเราเองขอบคุณค่ะโอเคค่ะดีเลิศเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะน้อง
เลิศ
ไปละบ๊ายบาย